สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จากบางเขนถึงห้วยขวาง มวลชนเรียกร้องปล่อยตัวทนายอานนท์ ไมค์ ระยอง หลังศาลคืนคำร้องฝากขัง หลังพนักงานสอบสวนสน.สำราญราษฎร์ได้ยื่นคำร้องฝากขังอานนท์ นำภา และภานุพงศ์ จาดนอกหรือไมค์ ระยอง เป็นระยะเวลา 12 วันตามหมายจับ โดยอ้างเรื่องการสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จ ต้องสอบพยานเพิ่มเติมอีก 6 ปาก และรอผลตรวจพิสูจน์ลายพิมพ์นิ้วมือผู้ต้องหา ทั้งยังขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน โดยระบุเหตุผลว่าผู้ต้องหามีพฤติกรรมจะไปชุมนุม ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ยื่นคำร้องคัดค้านการฝากขังโดยยืนยันว่าผู้ต้องหาทั้งสองคนมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่ได้มีพฤติการจะหลบหนีและคดีไม่มีความจำเป็นต้องฝากขังผู้ต้องหาเอาไว้ทั้งยังยืนยันว่าคดีนี้เกี่ยวเนื่องกับการใช้เสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธพร้อมกับยื่นคำร้องในเรื่องการประกันตัวเตรียมไว้หากศาลอนุญาตให้ฝากขัง อานนท์ นำภายังได้แถลงขอให้ศาลไต่สวนคำร้องขอฝากขังของพนักงานสอบสวนโดยเห็นว่ากระบวนการฝากขังเป็นไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเกิดขึ้นนอกเวลาราชการคือหลังเวลา 16 นาฬิกาทั้งยังเห็นว่าไม่ควรนำกระบวนการยุติธรรมมาใช้จำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนเวลาประมาณ 21:50 น.ศาลอ่านคำสั่งมีใจความว่าพิเคราะห์แล้วได้ความจากพนักงานสอบสวนตอบทนายผู้ต้องหาถามค้านได้ความว่านำตัวผู้ต้องหามาฝากขังหลังเวลา 16 นาฬิกาจึงมีคำสั่งให้คืนคำร้องขอฝากขังให้ผู้ร้องรับตัวผู้ต้องหาคืนและยื่นคำร้องขอฝากขังภายใน 48 ชั่วโมงตามกฎหมายอย่างไรก็ตามหลังศาลออกจากห้องพิจารณาไปแล้วนายอานนท์และภานุพงศ์ยังนั่งอยู่ในห้องพิจารณายืนยันว่าไม่ไปสถานีตำรวจเนื่องจากตำรวจหมดอำนาจควบคุมตัวแล้วต่อมาตำรวจเจ้าหน้าที่ศาลและรปภ.ตั้งแถวรอเตรียมตัวจะพานายอานนท์และภานุพงศ์ไปยังสน.สำราญราษฎร์ทนายความและประชาชนจึงเข้ายืนขวางและยืนยันว่าตำรวจไม่มีอำนาจควบคุมตัวแล้ว ขณะที่ประชาชนตั้งแต่ทราบข่าวการควบคุมตัวของนายอานนท์และภานุพงศ์ได้เดินทางไปที่สน.สำราญราษฎร์ก่อนที่จะเดินทางมาที่สน.บางเขนหลังนำตัวอานนท์มาควบคุมที่นี่ก่อนที่จะนำตัวไปยังศาลโดยได้มีการประกาศนัดหมายชุมนุมด่วนเปิดเวทีปราศัยมาตั้งแต่ช่วงเวลา 18 นาฬิกาและต่อเนื่องมาโดยตลอดเพื่อปักหลักรอฟังคำตอบการประกันตัวระหว่างนั้นมีสสจากพรรคการเมืองหลายพรรคทั้งเพื่อไทยก้าวไกลและภูมิใจไทยได้เดินทางมาสังเกตการด้วย เมื่อคำสั่งของศาลเป็นที่แน่ชัด และตำรวจยืนยันจะควบคุมตัวทั้งสองคนไว้ตามอำนาจ เพื่อฝากขังอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ 8 สิงหาคมเวลา 8 นาฬิกา โดยนำตัวมาควบคุมที่สน.ห้วยขวาง ทำให้ประชาชนที่สน.บางเขน ประกาศเคลื่อนย้ายการชุมนุมมาที่นี่ โดยมีปิยบุตรแสงกนกกุล รังสิมันต์โรม พะเยา อัคฮาด ขอมาเข้าเยี่ยม และทางตำรวจอนุญาต พร้อมเปิดเผยว่าการควบคุมตัวทั้งสองอยู่ในห้องของสน.ไม่ใช่อยู่ในห้องขัง จัดให้มีทนายความตามสิทธิ และอนุญาตให้บุคคลใกล้ชิดเข้าเยี่ยม ประชาชนยังคงปักหลักอยู่ที่หน้าสน.ห้วยขวาง เรียกร้องปล่อยตัวทั้งสองคน โดยมองว่าตำรวจไม่มีอำนาจในการควบคุมตัว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก The Standard อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ